วันนี้มาพูดคุยในการอัปเดต Google Meet ตัวล่าสุดนะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับคุณทุกเรื่องเรื่องชัตเตอร์ชัตเตอร์โอเคนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยเรื่อง Google Meet นะครับ ซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ฟรีนะฮะ แล้วก็อ่าก็ก่อนหน้านี้เวอร์ชั่นเก่าที่ผมทำไปนะ มันอาจจะมีการอัปเดตอะไรมา วันนี้ก็เลยมาอัปเดตตัวล่าสุดตัวนี้ให้กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างแรกนะครับเอ่อคนที่ยังไม่เคยสมัคร Gmail นะฮะ ให้เข้าไปสมัคร Gmail ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้ก็คือในกรณีที่ผมมี Gmail อยู่แล้วนะครับ มาดูข้างๆนะครับ ก็จะมีตัว Google App นะฮะของอ่าที่เป็นระบบนะฮะ Google Chrome นั่นเองนะครับนะเป็นตัวเบราว์เซอร์ตัวนี้ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีไอคอนที่ว่าคำว่า Meet นะครับ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เราจะมาคุยพูดคุยในวันนี้ ถ้าใครไม่เจอนะครับ ก็ไปที่คำว่า more from Google คลิกเข้าไปนะครับ เราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยครับ มันก็จะมีแอปพลิเคชันอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเลื่อนเลื่อนขึ้นมาข้างล่างข้างล่างนะครับ Google Meet ก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยครับ เขียนว่า Google Meet นะครับอ่าถ้าเรามีการใช้งานประจำอยู่แล้วนะครับ มันก็จะมีตรงไอคอนที่อยู่ในตรง Google นะครับอ่าเป็นแอปพลิเคชันตรงนี้อยู่ข้างๆ ก็กดเข้าไปได้เลยเลยครับ เมื่อกดออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีพิมพ์เขาบอกว่าเป็น Premium Video Meeting ก็คือตอนนี้มันก็ใช้งานเป็นแบบฟรีนะครับสำหรับทุกๆคนเลยนะครับ แต่อนาคตผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะฟรีหรือเปล่านะฮะอาจจะเสียตังค์ก็ได้นะอนาคตอ่ะเรามาดูว่าตรงเนี้ยก็จะมี สอง ฟังก์ชันด้วยกันนะครับ ด้านซ้ายมือ New Meeting เนี่ยก็คือเป็นคนที่เป็น host นะครับ หรือว่าเป็นคนที่จะจัด Meeting หรือว่าจัดประชุมนั่นเองนะครับ ด้านขวามือก็คือว่าสำหรับคนที่เข้าไปจอยนะครับสำหรับคนที่ได้โค้ดมาจาก host หรือว่าเจ้าของการประชุมอันนี้ก็สามารถใส่โค้ดเข้าไปก็จอยเข้าไปได้เลยนะฮะอันนี้ผมขออนุญาตเป็น host ก่อนนะคือเป็น new กดเมนูปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคำว่า create a new meeting for later นะครับก็คือว่ามีการ create ตัวการประชุมเนี่ยแล้วก็มาประชุมทีหลังนะครับอ่าแล้วมาตรงกลางเนี่ยก็คืออ่า start อ่า an instant meeting นะครับก็คือเป็นการประชุมทันทีนะครับ ก็คือว่าไม่รอละก็คือไม่มีการมาเปิดรอหรือเปิดอะไรประชุมทันทีนะฮะแล้วก็มาอีกอันนึงคือมีการตั้ง schedule in Google Calendar ก็คือว่าเป็นการสร้างตารางขึ้นมาเพื่อที่ประชุมตามตารางเวลานั่นเองนะครับอ่าทีนี้ผมคงจะไม่เข้าไปยุ่งสองข้างบนกับข้างล่างนะครับ ผมดูข้างตรงกลางดีกว่า กดตรงกลางนะครับ เมื่อกดตรงกลางปุ๊บนะครับ เราก็จะมาเจอหน้าผมนะครับ นี่เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่นะฮะหน้าผมก็คือมันเกิดจากเว็บแคมที่ผมใช้งานอยู่ข้างบนนะฮะ เครื่องเป็นเว็บแคมของเครื่องนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ มาดูซ้ายมือข้างๆเลยนะครับ ก็จะมีคำว่า add another other นะครับ ก็คือว่าใครที่มีการประชุมอะไรอยู่แล้วนะครับ ข้างๆเนี่ยก็จะ เราไปเชิญมาได้อะไรประมาณนั้นนะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับลิงก์เราก็สามารถส่งลิงก์ไปให้กับทางคนที่ต้องการประชุมนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้มันจะมีโค้ดอยู่ใช่ไหมเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีโค้ดอยู่อ่าตรงเนี้ย นะ x อ่า คิว เอ็กซ์ เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ยเราต้องส่ง copy คลิกขวานะ copy นะครับ แล้วก็ อ่าส่งไปให้กับ ตามลิงก์ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาลิงก์ไปปุ๊บไม่ส่งตัวโค้ดไปด้วย มันก็ meeting ไม่ได้ครับนะโอเค สังเกตว่าพื้นหลังของผมเนี่ย มันมีการ กัดออกออกไปข้างๆหมดเลยนะครับ เป็นการกัดค่อนข้างโอเคอยู่นะ ก็เบลอข้างๆนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สามารถผมจะสาธิตให้ดูดีกว่าว่าเราจะเชิญยังไงก่อนนะกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปฟังก์ชันอื่นๆ เราไปที่ ไลน์ นะครับ ผมผมจะส่งที่ ไลน์ หรือใครที่จะต้องการส่งในทางใน Messenger อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ส่งไป Enter นะครับ แล้วนอกจากนี้เราก็ต้องมา Copy Code ด้วยนะครับ แล้วก็ Enter เข้าไปนะครับ อ่ะเราก็จะได้ออกมาแล้วนะครับ เมื่อฝั่งคนที่ได้เนี่ย ผมแนะนำนิดนึงนะให้เตรียม small talk ในการ meeting สำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ ตัวโน้ตบุ๊กก็ต้องใช้ small talk แบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งจะมี small talk เป็นยังไงครับ ก็มีตรง ไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เสียบหูฟังนะครับ มันก็จะมีไม่เกิดเสียงอู้อี้หรือว่าเสียงสะท้อน echo ขึ้นมานะครับผมอ่ะ โอเค นั้นก่อนที่ผมจะเชิญตัวเองเข้าไปใน meeting แบบนี้ผมก็มาพูดคุยฟังก์ชันอื่นๆกันก่อน เราดูตรงฟังก์ชันตรงกลางแล้วกันนะครับ ที่มันเพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะมีไมโครโฟนอาจจะปิดก็ได้เสียงจะไม่ได้ยินเลยนะครับ จะปิดตรงที่เป็น คาเมล่าอะไรเต็มออกไปก็ได้ จะไม่เห็นตัวหน้าตัวเราเองนะครับ เหมือนกับว่าเราอาจจะมีอาจจะนั่งสัมมนาแล้วเราไม่อยากจะ ไป โผล่หน้าอะไรขึ้นมาไม่สะดวกเนี่ยก็ปิดวิดีโอไปได้อ่าเรามาดูฟังก์ชัน ซี ซี ที่มันเพิ่มขึ้นมาดีกว่านะครับ ฟังก์ชัน ซี ซี เนี่ยมันคืออะไรนะครับ จริงๆมันเป็น automatic อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับอ่าซึ่งอ่าถ้าผมคิดว่าคงจะปิดไปดีกว่า จริงๆมันจะมีฟังภาษาฝรั่งเศสอะไรขึ้นมาด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ อ่ามันสามารถที่จะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน โปรตุเกสนะครับ Spanish แต่นี้ผมขอ cancel ดีกว่านะครับ ไม่เอานะครับ กดออกไป อ่าอันนี้คือฟังก์ชันออกมาจากรุ่นเก่าๆที่เพิ่มขึ้นมานะครับอ่ะเรามาดู Present นะครับ ก็จะมี Present อะไรบ้างที่เราเปิดขึ้นมาก็คือมีการ Present Screen หน้าจอของเรานะครับ Present Screen หน้าจอ อ่า ตรงนี้ก็จะมีอ่า Windows อาจจะไปแชร์ Windows นะครับ อ่านี้ผมแชร์ Windows คือเหมือนว่าผมเช็คไมค์ไมโครโฟนตรงนี้นะครับ อ่า โอเคอันนั้นก็ปิดออกไปก่อนนะครับ แล้วก็แท็บเนี่ยคือว่าเราเปิดอะไรไปบ้างในแท็บตรงเมนูข้างๆอะครับนี่นะครับผมอธิบายให้ฟัง เรามาดูตรงที่เป็น สาม จุดหรือว่าเป็น option นะครับตรงนี้นะครับอ่ะตรงนี้ก็คือมีตัวไวท์บอร์ดขึ้นมาด้วยนะครับอ่ะเราผมอธิบายเรื่องไวท์บอร์ดกันก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ อาจจะยาวนิดนึงอ่ะเรามาดูเขียนด้วยอ่ะตัว start a new whiteboard กันดีกว่านะครับอ่ะไวท์บอร์ดตัวเนี้ยมันมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับในการประชุมนะฮะอ่าโอเคในขณะในการประชุมเนี่ย ก็ เวลาเราเขียน อธิบายอะไรต่างๆ เช่นสองบวกหนึ่งนะครับ เท่ากับสามอะไรประมาณนี้นะครับอ่าเราก็อธิบายให้กับทางนักเรียนก็ได้ หรือว่าอธิบายให้กับเพื่อนร่วมงานก็ได้ว่าเอ้ยเราต้องการวาดขึ้นมาว่าผมต้องการดีไซน์อะไรยังไงนะครับอ่าเรามาดูยางลบก็ลบแค่นั้นเองครับอ่าลบออกมาแค่นั้นเอง แล้วมาตัวนี้ก็คือเป็น cursor นะครับ ก็มาชี้ชี้ว่าไอ้ตรงนี้จุดนี้ประกอบอะไรยังไงนะครับ มีโน้ตเข้าไปด้วยนะอย่างเช่นอ่ะผมโน้ตว่าเออ โอเค เราเข้าใจกันแล้วว่าสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับ <laughs> อันนี้เราก็ save ไปนะ มันก็จะโน้ตให้ว่าเอองานตรงนี้ก็คือเป็นสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับ หรือว่าเราต้องการเป็นอันอื่นเราก็โน้ตได้ว่าอ่าหนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าแล้วก็เพิ่มขึ้นมาได้นะครับนี้ก็จะมี อ่านี่สองข้อความนะครับ ที่เราบันทึกเข้าไปได้เลยนะครับอ่าเรามาดูอีกอันนึงก็คือว่าวงกลม อ่าเราเช่นวงกลมนี้อ่าผมต้องการ อะไรประมาณนี้นะครับ ต้องการให้ อ่า ไปอยู่ข้างหลังอ่าไปอยู่ข้างหน้าก็ก็ลองดูนะครับ ไม่ใช้ไม่ยากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะก็ใช้งานได้ง่าย ๆนะครับหรือจะใส่ตัวอักษรไปด้วยว่า อ่า นักเรียน เข้าใจบออ่าเข้าใจไหมนะครับอ่าโอเค นะครับอ่าหรือจะเป็นการที่เราต้องการทำ อ่าเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกับสไลด์อะครับเป็นเลเซอร์นะครับมันก็จะมีด้วยว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นะครับสองบวกหนึ่งอย่างนี้อ่าแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับถ้าไม่ต้องการก็ clear frame จบนะฮะอันนี้ก็คือเป็นไวท์บอร์ด อธิบายคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันนั้นจะยาวมากๆนะฮะก็ถือว่าเป็นอีก option หนึ่งที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับอ่าโอเค อ่าโอเคนั้นเราจบเรื่องไวท์บอร์ดกันก่อนนะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไปสำหรับในการอธิบายนะครับ อ่าโอเคนั้นเรามาดูเรื่อง เนี่ยครับ Change Layout คืออะไรครับหมายความว่ามีคนที่เข้ามาดูนะครับเราก็สามารถวาง Layout ของคนได้มีทั้งหมด สี่สิบเก้า คนด้วยกันในการเข้ามาเรียนหรือว่าเข้ามาใช้งานตรงนี้นะฮะก็โอเคเลยนะฮะ สี่ถึงเก้า คนเราต้องการจัด Layout ยังไงให้คนวางเป็นแถวหรือว่าต้องการแบบสลับ auto นะครับเหมือนกับคล้ายว่าคนนี้ ได้พูดมันก็มีการสลับหน้าขึ้นมาอะไรเนี้ยเป็นคนที่คุยเป็นพูดผู้พูดอยู่เนี่ยมันก็จะมากลางประมาณนี้ฮะเอาเรามาดูตรงข้างตรงนี้ดีกว่านะว่า full screen คืออะไรก็คือว่าโอ้เป็นแบบ ด้านหน้าแบบค่อนข้างหน้าแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับก็ไม่เอาดีกว่านะครับผมก็ขอออกไป แล้วมาตรงกลางนี่ก็คือเป็นการ change เอ็นลูกเล่นหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ ก็คือเขาเพิ่มอะไรเยอะแยะมากเลยนะครับ มีลูกการ์ตูนนะครับนะมีป่านะครับนะมีห้องเรียนนี่มีอ่าอะไรสนุกสนานมากนะครับ เปลี่ยนข้างหลัง background นะครับ การกัดตรงผิวข้างๆผมเนี่ยถือว่าทำได้ดีมาก ยกเว้นไฟต้องไฟต้องถึงด้วยนะ ถ้าเกิดไฟเราไม่ถึงหรือว่าสลัวสลัวแบบไฟบ้านเนี่ยคงยังไม่พออาจจะต้องมีพวก softbox หรือว่าเป็นไฟสักอย่างหนึ่งนะครับ มาเจาะเพื่อให้ค่าของการกัดเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากขึ้น มันกระทบที่วัตถุแล้วมันทำให้ตัวแบบเนี่ยมันออกจากตัว background ข้างหลังนะครับนี่นะครับนะหรือว่าผมจะออกไปก็ได้นะอันนี้เห็นไหมอันนี้คือ background ของจริงนะครับ ผมมีไฟอยู่ข้างๆข้างหลังนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นตัวโคมอะฮะเป็น lantern นะครับมีไฟด้วยนะครับค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกัน ก็ทำให้กัดแล้วมันก็โอเคนะฮะหรือจะทำเป็นเบลอแบบนี้ก็ได้นะครับ เราไม่อยากจะใช้ background อื่นๆนะเบลอว่าความรกของบ้านเราอะไรประมาณนั้นอ่ะโอเค นี่ก็เป็นอีกอันนึงนะครับ แล้วก็มาอีกอันนึงก็คือเบลอให้มันเบลอมากขึ้นนะครับ อันนี้เบลอน้อยหนึ่งอันนี้เบลอแบบเยอะๆเลยนะครับ อ่ะโอเคนั้นผมว่าเป็นอ่าเป็นอะไรดีเอ่ยโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่อง background จบไปแล้วนะครับ ยาวเลยนะครับเพราะผมชอบ background จริงๆอ่ะเรามาดูเรื่องอ่าอันนี้ option นะแคปชั่นก็คือว่าเราต้องการให้มันมี title ข้างข้างล่างมันก็คือเป็นการพูดภาษาอังกฤษอะไรขึ้นมาแต่ภาษาไทยยังไม่มีนะครับผมอ่ะแล้วก็มา report problem ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถส่งนะครับ report ไปได้นะครับอ่าก็ไอ้พวกพวกนี้ผมจะไม่ไปยุ่งอะไรมากนะครับ เพราะว่าเราจะไปดูที่ setting ดีกว่านะครับอ่า setting ก็จะมีที่สำคัญก็คือ audio นะครับ audio ของเราเนี่ยมันก็จะมีตรงตัวไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ตัว speaker นะครับ speaker เนี่ยคือเราต้องใช้ตัวเจ้าไมค์แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดตัว test ได้นะครับ มันก็จะมีเสียงขึ้นมานะครับ เสียงขึ้นมาว่าเอ๊ะหูฟังที่เราฟังเนี่ยมันได้ยินหรือเปล่า ต้อง test ก่อนล่วงหน้านะฮะแล้วก็ลองเช็คตัวเสียงตรงที่เราพูดนี้ด้วยนะครับ ว่าเสียงมันขึ้นไหมนะครับอ่าอันนี้สำคัญจริงๆ แล้วมาเรื่องวิดีโอนะครับวิดีโอมันก็จะมี resolution อะไรต่างๆ เราสามารถที่จะตั้งเป็น high resolution ก็คือ เจ็ดสองศูนย์ พี ได้นะครับ หรือ สามหก สามหกศูนย์ พี นะครับไอ้นี่ผมตั้งเป็น auto ดีกว่านะครับอ่าแล้วจากนั้นก็มาเป็นอ่าเป็นในเรื่องของ resolution receive resolution ในการส่งแล้วก็รับ อันนี้คือการส่งและรับนะครับอ่าโอเค อันนี้ผมตั้งเป็น auto ไปเลยนะครับ จะได้ไม่ยุ่งยากอะครับอ่ะเรามา general นะครับ general ตัวนี้ก็คือว่ามีการ report ในส่วนของตัวการ test งานของ product เราเป็นยังไงนะ อันนี้ก็ไม่ไปยุ่งอะไรมันนะครับผม สุดท้ายแล้วคือเป็นเรื่องของ host management นะครับว่าอนุญาตให้ share screen ไหมอนุญาตให้ส่งข้อความอะไรได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับ host หรือเจ้าของคนที่เป็นคนที่อนุญาต meeting ว่าให้เขาแชร์อะไรหรือเปล่าเนี่ยครับอ่ะโอเค อันนี้ก็จบนะครับเรื่องของตรงกลางนะครับสุดท้ายนี่ก็คือว่าเออ <laughs> วางโทรศัพท์ก็คือออกออกจาก meeting ไปแล้วกันครับอ่ะเรามาดูเสร็จปุ๊บเนี่ยข้างๆนะครับ เรามาดูได้เลยว่ามีอะไรบ้างเห็นไหมฮะมันก็จะมีตัวตัว coding หรือว่ามาดูตรงนี้ก็ได้ coding ของการ meeting นะครับนี่ก็ยังมีอยู่นะครับ และอ่าตอนนี้เราก็สามารถดูว่ามีใครบ้างที่เข้ามา อันนี้มีอยู่ host คนเดียวก็คือผมนะครับ อ่าสุดท้ายก็มาเป็น message นะครับอ่าทีนี้ก็คงจะไม่ไปยุ่งอะไรนะฮะ ไว้อ่าเรามีการเขียนด้วย activity อยู่นะครับ อันนี้ก็จะมี การเขียนไว้บอร์ดอยู่นะครับ ข้างหลังนะครับ มันก็เขียน status ไว้อยู่ โอเค น่าจะหมดแล้วนะ อันนี้ไม่มีละ โอเค ผมก็น่าจะพูดมาคร่าวๆประมาณนี้ ก็มาสู่ขั้นตอนของการเชิญประชุมดีกว่านะครับ วันนี้ผมส่ง ส่งตัวลิงก์การประชุมให้กับตัวเองเรียบร้อยนะครับ ก็คือเป็นตัว iPhone นี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพูดเกี่ยวกับ ตัว Messenger ดีกว่าว่าเขาส่งมายังไงนะครับ อันนี้คือหน้าจอที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างๆผมเนี่ย มันก็จะมีตรง meeting นะครับที่เขาส่งมาให้อยู่นะครับ ก็จะมีชื่ออยู่นะครับ อย่างแรกนะครับ เครื่องจะต้องมี ตัวแอปพลิเคชัน Google Meet ก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจะต้องใส่โค้ดเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ต้องเข้าไปในแอปพลิเคชันของมันเองนะครับ แล้วเขาจะส่งตัว coding มาให้เรา Copy ก่อนนะครับคลิกขวากด Copy ให้เรียบร้อยนะเราผม Copy เรียบร้อยแล้ว ผมก็ไป Google Meet ที่เราติดตั้งไปนะครับอ่า Google Meet ที่เราติดตั้งไปนะครับ ดังนั้นเราก็คลิก Paste วางนะครับ มันแล้วก็จอยกดจอยนะครับ อ่าทีนี้อ่ามาเรียบร้อยนะครับคือหน้าตาของผมอยู่ข้างๆอันนี้แล้วนะครับ ผมก็กดแค่จดจอยแค่นั้นเองนะฮะ นะ มาแล้วนะครับ เสียงก็มาด้วยนะฮะอ่านี่เสียงมาเรียบร้อยนะครับอ่ะก็จะมีบุคคลอยู่สองบุคคลด้วยกันที่เข้ามาอยู่แจมอยู่ก็คือเป็นหน้าผมแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับผม อ่ะก็จะมีสองคนเรียบร้อยนะฮะทีเนี้ย เราจะต้องมาพูดคุยเรื่องนี้ครับการวาง layout นะครับ อันนี้ก็คือว่าผม วาง layout ไว้อยู่ข้างๆ ผมก็change layout ให้มันแบบ สองคนนะครับ มัน auto มันก็ ตัวนี้นะครับอ่าเราสามารถปักหมุดได้นะครับ ปักหมุดเมื่อกี้นี่เองนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ ปักหมุดเข้ามานะครับ แล้วก็มี สอง คนที่ประชุมกันอยู่ นะฮะ ก็คล้ายๆกับ StreamYard เลยนะครับผมว่านะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ เอ่อได้ดีเลยนะครับ อันนี้นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีกดปักหมุดนะปักหมุดที่ผม หรือว่าปักหมุดที่แขกนะครับ ปักหมุดที่แขกอันนี้ก็ได้นะครับว่าเออคนคนเข้ามาพูดอยู่ก็เป็นคนที่ talk นะฮะวันนี้แล้วก็อาจจะปักไปอันนี้สองคนนะครับอ่าอีกคนนึงก็เลิกปักแล้วกัน <laughs> โชว์มานานก็ไม่ไหวนะฮะ อ่าโอเคนะเดี๋ยวเราเอปักหมุดออกไปนะฮะนี่ก็สามารถ คุยได้สองคนแบบนี้ได้นะครับ จริงๆก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็มาพูดคุยอ่า talk หรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับมีสองคนนะครับแล้วมาแชทก็ได้ข้างๆนะครับ เราสามารถที่จะแชท สวัสดีนะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ ปุ๊บนะฮะอ่ามันก็ขึ้นมาเป็น message ข้างๆนะครับ ขึ้นมาเลยนะครับ มี message แล้วก็อาจเขียนไปว่า hi เหมือนกัน อ่าก็โต้ตอบกันได้นะครับ ก็เขียนได้เหมือนกันนะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างที่ host กับคน ตอบโต้ยังไงในหน้าจอเนี่ยก่อนนะครับอันนี้คือหน้าจอของผม ผมสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ผม พลิกหน้าจอไปด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่กดแชร์ ผมสามารถที่จะแชร์หน้าจอได้ด้วยนะครับ สามารถคุยเกือบเหมือนกันหมดเลยนะครับนี่นะฮะ นี่โอเคทุกอย่างเนี่ยมันก็ meeting อะไรเกือบเหมือนทุกอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็จะมีตัวฟังก์ชันที่ผมอัดหน้าจอให้อยู่นะครับ มี report มี meeting safety อะไรเนี่ยอาจจะเป็นการแชร์ หรือว่าเป็นขอการแชทอะไรต่างๆ ก็ไปลองดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นอีก สอง หน้าจอหนึ่งที่ถือว่าใช้งานแบบพรีเมียมนะฮะแล้วก็ถือว่าดีเลยนะครับ ก็มี สอง คนนะครับในการใช้ได้แล้วก็มีหลายๆคนมาด้วย ที่สำคัญเนี่ยก็ต้องติดหูฟังทุกคนต้องติดหู small talk แบบแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเอาออกก่อนเพราะว่าผมฟังได้ยินเสียงตัวเองนะครับ มันค่อนข้างจะรำคาญไปนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ถ้าไม่ใช้แล้วก็กด ปิดแค่นั้นเองครับ ปิดโทรศัพท์มาไปนะครับ มันก็จะหายไปเลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมหยุดในส่วนของตัว มือถือก่อน อ่าอันนี้เราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ ถ้าเราต้องการจบ record เราก็แค่กดนะครับ ตรงนี้ออกไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการอัดวิดีโอนะครับ ก็ยังไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับ ผมยังไม่เห็นเลยว่าตรงไหนมีอัดวิดีโอได้ด้วยนะ ไม่เหมือน Zoom นะ ถ้า Zoom นี่มันอัดวิดีโอได้ด้วยนะครับ ลองดูนะครับว่ามีตัวไหนบ้าง ถ้าเพื่อนๆพอทราบแล้วก็ลอง record แล้วก็มา ลองคอมเมนต์มาดูหน่อยว่ามีตัว record หรือเปล่าสำหรับตัว Google Meet นะฮะ ผมว่ามันมีประโยชน์มากแล้วก็ฟรีด้วยนะครับทำได้ขนาดนี้ผมว่าคุ้มจริงๆนะครับ เราลองไปดูนะครับว่าถ้าเกิดว่า เป็น ตัวฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยมันมันก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ถึง สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์นี่ก็ประมาณ แปดร้อย บาท เก้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับก็อันนี้ก็คือประหยัดได้ไปเยอะเลย ลองทดลองดูใช้ดูนะครับ ลองไป meeting ดู ผมว่ามันก็ยังมีประโยชน์สำหรับการใช้งานแบบทั่วๆไปได้นะครับอ่ะโอเค นั่นก็เป็น ประมาณนี้นะครับ ผมก็บทปิดไปนะครับอ่ามันก็จะเป็นการหยุดนะครับ การ meeting นะครับผมอ่า ก็เรียบร้อยนะครับ มันก็จะจบการ meeting แล้วก็ให้ rate กลับไปกลับไปที่ ที่เดิมนะฮะ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะนำ Google Meet เนี่ยมา meeting นะครับมาสอนนะครับการเรียนการสอนอะไรต่างๆ ก็ใช้งานได้นะครับ เพราะว่าเป็นเป็นของฟรีนะฮะแต่อนาคตผมไม่รู้นะว่ามันจะฟรีหรือเปล่านะฮะก็ลองใช้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นของฟรีแล้วมันสามารถที่จะใช้ได้หลากหลายมากขึ้นไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ขอบคุณนะเป็นการตามชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe นะครับ วันนี้ผมพิมพ์ไมตรีจาก Shutterok dot com ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เป็นไงว่าสำหรับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะนำ Google Meet เนี่ยมา